สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีเรื่องเร่งด่วนแจ้งเข้ามาครับท่านหลังจากที่กลุ่มกปปสนกหวีดนั้นเดินตามหลังสุเทพถามเดินตามหลังทำไมวะเนี่ยเดินตามหลังเพื่อเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมขับรัฐบาลยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นจ้าศาลก็ได้นัดชี้ชะตานะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้นัดชี้ชะตาตัวผมแต่อย่างใดแต่เป็นการนัดชี้ชะตาครับท่านเฮ้ยว่าพวกกปปสนี้นะเนี่ยจะโดนกบฏหรือไม่นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้เป็นกบฏชุดเล็กครับท่านแล้วส่วนกบฏชุดใหญ่ล่ะจ้าน่าจะหมายถึงพวกสุเทพนะครับท่านผู้ชมเพราะนั้นระดับบัญชาการหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมึงไปปิดที่นั่นเฮ้ยมึงไปปิดที่นี่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆมีอดีตรัฐมนตรีอยู่ตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสมัยรัฐบาลประยุทธ์อะไรประมาณนี้โดยเฮ้ยให้คนนั้นไปปิดนกไปปิดสถานที่เลือกตั้งนะส่วนตัวมันเองเหรอจ้าย่องเงียบไปเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายก็โดนหลุดจากการเป็นรัฐมนตรีไปนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากเดินติดหลังครับท่านเข้าคุกพร้อมกับสุเทพและพวกนะครับท่านผู้ชมหนึ่งในนั้นก็มีสุวิทย์ทองประเสริฐอยู่ด้วยก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้สลิ่มกปปสแห่ดีใจไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากได้เห็นตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมเปิดหน้าโชว์แล้วเว้ยเฮ้ยมาให้กำลังใจนะเนี่ยกลุ่มกบฏกปปสครับท่านหลังจากมีคดีขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรปีห้าเจ็ดอะไรประมาณนี้โดยอ่วมคนแรกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนกเขาเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยตอนนี้นกเขานะครับท่านผู้ชมอาจจะจุกกู้ไม่ออกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยศาลสั่งคุกครับท่านทนายนกเขานะเนี่ยคู่ซีตู่จตุพรห้าปีเก้าเดือนครับท่านปรับ สองแสน บาทอ่วมพังคาบ้านกันเลยทีเดียวส่วนนางตันพันเจ็ดตันจิตรพัฒน์อะไรประมาณนี้ให้จำคุกเก้าเดือนปรับ สี่หมื่น บาทคดีไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ปีห้าเจ็ดนะเนี่ยแต่ให้รอลงอาญานะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนะเนี่ยมันปรากฏภาพไปตู่จตุพรด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าตู่จตุพรนี้มันไปวางแผนกับสุเทพวะเนี่ยถามวางแผนเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีภาพกินข้าวอะไรออกมาประมาณนี้อืมวันนี้ก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนแรกไอ้ตู่จตุพรเว้ยเฮ้ยเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไอ้เราก็นึกว่ามันโดนคดีอะไรมาอีกแล้ววะเนี่ยอ๋อไม่ใช่มาให้กำลังใจพรรคพวกนะครับท่านผู้ชมที่เป็นสลิ่มกปปสลอดช่องหมอลำไอ้ไม่ใช่สลิ่มกปปสอะไรประมาณนี้ไอ้ข้างหลังไม่เกี่ยวครับท่านเมื่อกี้ติดปากไปขออภัยมาหน้าที่นี้เพราะไปที่น่าติดตามแล้วก็ท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยปรากฏภาพตู่จตุพรครับท่านเดินทางมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะเนี่ยมาให้กำลังใจหลังศาลนัดชี้ชะตาครับท่านกลุ่มกบฏนะเนี่ยพวกกบฏเล็กอะไรประมาณนี้ทำไมต้องเป็นกบฏเล็กจ้าเพราะมันเป็นกบฏยังไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้กองใหญ่นี้น่าจะหมายถึงพวกไอ้เทือกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมโดยจำเลยทุกตัวไม่ใช่ทุกคนให้การปฏิเสธนั้นเนี่ยแล้วก็ได้รับการประกันตัวไม่รู้ว่าแต่ก่อนหรือเปล่าแล้ววันนี้จำเลยทั้งหมดทยอยเดินทางมาถึงศาลรวมถึงนายตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมคนใกล้ชิดครับท่านรักใคร่กันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวสำหรับนกเขาแล้วก็ไอ้ตู่จตุพรอะไรประมาณนี้เดินให้กำลังใจเอ่อ มาให้กำลังใจด้วยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไปที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าคดีกบฏกปปสอะไรประมาณนี้ศาลจะยกฟ้องไปหรือไม่นะครับท่านแล้วเอาผิดข้อหาอะไรจ๊ะเอ๋ยเอาผิดข้อหานะเนี่ยทำให้เกิดความวุ่นวายและทรัพย์สินเสียหายยุยงให้มีการหยุดงานรวมถึงขัดขวางการเลือกตั้งศาลสั่งจำคุกจำเลยแต่ละรายแตกต่างกันไป แต่ที่ห่วงที่สุดนี้ก็คือทนายนกเขานะครับท่านผู้ชมและตู่จตุพรล่ะจ้าอันนั้นยังไม่โดนนะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้นั้นมันอยู่อีกม็อบหนึ่งครับท่านแต่ไอ้ม็อบที่ว่านี้ม็อบหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมจัดอย่างไรให้ไม่มีคนนั่นแม่มึงเอ้ยเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตันจิตภัทรล่ะจ้าโดนอ่วมไหมจ้าอ่วมนะครับท่านผู้ชมตันจิตภัทรครับท่านก็โดนนะเนี่ยแต่ว่าน้อยกว่านกเขาเยอะนกเขานี่ห้าปีเก้าเดือนถ้าจำไม่ผิดแต่ตันจิตภัทรเว้ยเฮ้ยศาลสั่งคุกนะเนี่ยเก้าเดือนปรับ สี่หมื่น บาทคดีกปปสขัดขวางการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยได้ยินเรื่องแบบนี้สุเทพจะเป็นอย่างไรจะนั่งตูดติดหัวกระบาลหรือไม่นั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมรวมถึงนายสุวิทย์ทองประเสริฐอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ผมนั้นได้เห็นข่าวนี้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวนี้สุเทพอาจหลงเข้ามาฟังนั้นมึงอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยธาริตเพ็งดิตครับท่านหลังจากที่โดนศาลสั่งคุกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยร้องศาลครับท่านขอได้ไหมถามขออะไรขอรื้อคดีไอ้เทือกแล้วก็พวกนะครับท่านผู้ชมปมพัวประมูลโรงพักทดแทนอะไรประมาณนี้ว่าจะมีความผิดอะไรหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากศาลได้ชี้ชะตาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนี้ไอ้เทือกและพวกมันรอดครับท่านโดยธาริตเพ็งดิตครับท่านร้องศาลนะเนี่ยรื้อคดีได้ไหมคดีอะไรคดีสุเทพแล้วก็พวกมันนะครับท่านผู้ชมหรือพวกไหนไม่อาจแน่ใจหัวประมูลโรงพักทดแทนแล้วก็ด้านทนายค้านนะครับท่านผู้ชมเหตุว่าคดีถึงที่สุดแล้วแล้วก็ไม่มีพยานหลักฐานใหม่อะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้เทือกนั้นอาจจะดีใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวนี้แต่ถ้าเกิดสมมติข่าวกบฏใหญ่ละจ้ากปปสอะไรประมาณนี้อืมยังไม่มีผลออกมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยถ้าเกิดย้อนอดีตชาติไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ยิ่งลักษณ์เป็นนวัตเอ้ยอะไรวะยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยเหตุการณ์ก็กำลังจะราบรื่นเว้ยเฮ้ยแล้วปรากฏว่ามันก็มีกลุ่มคนส้นตีนนะครับท่านผู้ชมออกมา shutdown Bangkok ปิดบ้านปิดเมืองอะไรประมาณนี้สุดท้ายนำพามาถึงการยึดอำนาจรัฐประหารแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากนั้นกบฏกปปสหลายๆตัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้หลุดไปแล้วครับท่านบางตัวก็ไม่ได้เป็นกบฏอะไรประมาณนี้บ้างก็หันมาโอ้จะยังไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม ยังยึดมั่นในแนวทางสลิ่มกปปสและอีกส่วนหนึ่งล่ะจ้าอีกส่วนหนึ่งก็แปลงกายเป็นลูกชุบนะครับท่านผู้ชมโดยบางทีนะเนี่ยหลายคนออกมาฉากคนนั้นหลายคนออกมาฉากคนนี้แม่มึงเอ้ยไม่ได้ดูตัวมันเองเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนทั้งหลายแจ้งเข้ามานะเนี่ยถามทำไมคิดแบบนั้นล่ะจ้าเขาบอกว่าบางคนนี้โอ้ยช่วงตอนนั้นมันยังไปเป่านกหวีดอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาฟอกตัวแล้วกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม let it be เรื่องนี้ไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้จับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเอาข่าวนี้มาแจ้งแถลงเรียนไขสักเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากที่มีบริษัททัวร์นะครับท่านผู้ชมมีผู้ติดตามประมาณ สามแสน กว่าคนอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าได้มีการต้มตุ๋นเหยื่อนะครับท่านผู้ชมวันนี้จับแล้วเว้ยเจ้าของทัวร์อ้วนผอมนั้นเนี่ยตำรวจตั้งไลน์กลุ่มคุยกับเหยื่อหวังพากว่าสองร้อยผู้เสียหายแจ้งความนะครับท่านผู้ชมเลยทีนี้มันก็อาจจะได้เข้าไปบรรจงเต็มบรรทัดกันเลยทีเดียวถามที่ไหนน่าจะในคุกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะเนี่ยก็ต้องถือว่ามันเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วมันจะไม่เป็นผู้บริสุทธิ์เมื่อไหร่จ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ด้านอันนี้ก็มาถึงเรื่องนี้บ้างนะครับท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เจอพอดีเลยเว้ยเฮ้ยโดยหลังจากที่ตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ยว่ามันเคยออกมาทำนายเนี่ยเศรษฐาทวีสินจะเป็นนายกได้ไม่ถึงปีอันนั้นเราก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ทราบว่ามีช่วงไหนหรือเปล่าว่าเนี่ยที่ออกมา บอกว่าเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเอ้ยประยุทธ์จะเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้จะมีหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าจตุพรเปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่จตุพรเปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ช่างกันมันไปก่อนโดยตู่จตุพรเว้ยเฮ้ยอืมเผยประยุทธ์นะเนี่ยไปได้ดีได้เป็นองคมนตรีคาดอนาคตยากแล้วนะเนี่ยที่จะกลับมาเป็นนายกในสถานการณ์พิเศษอะไรประมาณนี้เออก็ไม่รู้อีทำผือดีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้มันก็ต้อง พูดอย่างระมัดระวังครับท่านถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวมันจะชิบหายได้นะครับท่านผู้ชมโดยจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านหลังจากวิ่งโล่นั้นเนี่ยไปให้กำลังใจสลิมกปปสที่ขับไล่ยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้วิทยากรคณะหลอมแหลมหลอมรวมซึ่งจัดม็อบไม่ค่อยปังเท่าไหร่มีแต่แป๊กครับท่าน เฟซบุ๊กไลฟ์ว่าเนี่ยตอนนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกอะไรของมันเนี่ยไปได้ดีแล้วเป็นองคมนตรีดังนั้นในอนาคตก็คงยากนะครับท่านผู้ชมไร้โอกาสจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งในสถานการณ์สุดพิเศษที่หวนย้อนสู่การเมืองอีกครั้งอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ช่างกันมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอ้าปากสำหรับเรื่องตู่จตุพรนี่ผมรู้สึกว่าเปลืองน้ำลายเหลือเกินแล้วมึงพูดทำไมเฮ้ยลองขยี้มันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็ช่างกับมันไปก่อนส่วนตอนนี้สิ้นสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมข้อตกลงสิ้นสุดแล้วเว้ยเฮ้ยอิสราเอลฮามาสตอนนี้ก็หันมาสู้รบกันต่อนะครับท่านหรือเปล่านะก็น่าจะใช่เว้ยเฮ้ยโดยอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยฉีกข้อตกลงหยุดยุดอะไรวะยุติการหยุดยิงเปิดฉากโจมตีฉนวนกาซาต่อนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเอาเป็นว่ามาซื้อลูกหยีกินดีกว่านะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลาเกล็ดขาวอบกรอบก็มีนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกบดปลาหมึกทุบนะครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลูกพรุนห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม Nut View คือเสื้อสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ขอขอบคุณมาณที่นี้โดยวันนี้อาจจะเห็นว่าผม speed ไม่ค่อยเร็วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ไม่ค่อยจะไหวเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ๊ะไม่รู้เหมือนกันครับท่านหัวใจมันสั่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยดูดกับเจอสาวสวยกันเลยทีเดียวแล้วต้องทำอะไรต่ออืมไม่ต้องทำอะไรนะครับท่านผู้ชมก็อ่านข่าวต่อไปครับท่านโดยพยายามจะเลื่อนหานะเนี่ยอ่าเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโดยเนี่ยจำคุกทนายนกเขาห้าปีเก้าเดือนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยปรากฏภาพจตุพรครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะโผล่มาให้กำลังใจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับท่านเฮ้ยหรือว่าเนี่ยเฮ้ยอะไรวะตัวเองเดินม็อบไม่ไหวแล้วทำไมเออก็เลยต้องไปหันพึ่งไอ้ม็อบกบวสนี้หรือเปล่านะก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยโดยมีคนติดตามอะไรเนี่ยก็มาเยอะแยะอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวใครว่าติดตามจตุพรมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมชื่อหอกชื่อดาบอะไรแล้วก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาถึงเพชรกรุณพลกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้คิวของจตุพรแล้วอันนี้เพชรกรุณพลก็เจออีกแล้วครับท่านโดยช่วงนี้คุกสะพัดนะครับไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยด่วนครับท่านศาลสั่งคุกนะเนี่ยเพชรกรุณพลหกเดือนปรับ สองหมื่น บาทชดใช้อ่วม หนึ่งจุดห้า แสนหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะเนี่ยปมเพชรกรุณพลโพสต์หมิ่นต้อมยุทธเลิศนะครับท่านผู้ชมโดยศาลอาญากรุงเทพกรุงเทพใต้ครับท่านสั่งจำคุกเพชรกรุณพลนะเนี่ยรองโฆษกพรรคก้าวไกลเป็นเวลาหกเดือนปรับ สองหมื่น ชดใช้อ่วม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเออข้อหาโพสต์หมิ่นประมาทต้อมยุทธเลิศแล้วก็ให้รอลงอาญาไว้สองปีแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ้าเอ้ย อะไรวะต้อมยุทธเลิศนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาโพสต์นะเนี่ยแจ้งบรรดาแฟนคลับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเงินที่ได้จะเอาไปเลี้ยงอาหารที่เยี่ยมใต้นะครับท่านผู้ชมของณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าเพชรกรุณพลก็มานั้นกลับนะครับท่านผู้ชมอันนี้ข่าวสดส่งเข้าประกวดครับท่านเพชรกรุณพลนั้นเนี่ยยอมรับด่าต้อมยุทธเลิศจริงแซะต้อมยุทธเลิศอะไรประมาณนี้หลังจากต้อมยุทธเลิศชนะคดีได้ ห้าหมื่น นั้นเนี่ยเจ้าตัวลั่นคงกินได้ไม่กี่จานนะครับท่านผู้ชมกรุณพลเน็บครับท่านคงกินข้าวได้ไม่กี่จานหลังต้อมยุทธเลิศโพสต์ประกาศบอก เอฟ ซี จะเอาเงินที่ชนะคดีในการฟ้องหมิ่นอะไรประมาณนี้ไปเลี้ยงอาหารไปเลี้ยงอาหารที่ร้านเยี่ยมใต้แจ้งสาเหตุที่รับสารภาพนั้นเนี่ยสำหรับเพชรกรุณพลด่าจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่อยากจะไปให้ค่ากับคนแบบนี้อะไรประมาณนี้ตัวเองเลยรับสารภาพนะครับท่านอูเกิดมากูก็งงนะครับท่านผู้ชมเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโดยหลังจากคุกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเพชรกรุณพลก็อ้างว่ารับสารภาพเนี่ยเพราะไม่อยากเสียเวลากับคนแบบนี้เอ้ยเอาเวลาไปเป็นสสดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยหลังจากนี้ก็ได้มีการแขวนนะครับท่านผู้ชมจะเอาเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลี้ยงเนี่ยมันจะเลี้ยงได้สักกี่จานกันอะไรประมาณนี้อ้างยอสาเหตุที่ยอมรับสารภาพเพราะคนแบบนี้ไม่มีค่าให้ไปแลกด้วยไม่อยากจะไปเสียเวลาอยากจะให้จบไปเอาเวลาไปทำหน้าที่สสดีกว่าโดยปัญหานี้ก็เป็นคลากระซังมาจากเรื่องของไอ้รักชนกนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีประเด็นอะไรวะเนี่ยผู้พาพบแพทย์กันบนเรือนะครับท่านกับไอยุทธเลิศเอ้ไม่ใช่ต้อมยุทธเลิศแล้วก็ไอ้รัชนกอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยเพชรกรุณพลก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก หรือว่ารีทวิตอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณว่าเนี่ยเฮ้ยมันเป็นหน้าตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านและสุดท้ายนำมาถึงการฟ้องร้องอะไรประมาณนี้โอ้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามนะครับหรือจะไม่น่าติดตามนั่นก็ช่างกับมันไปก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไอ้โบเสกสกลครับท่านนักร้องเสียงดีทรพีในระคุณหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โดยถ้าเกิดเห็นข่าวนี้แล้วไอ้โบเนี่ยคงจะเจ็บใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากสร้างมากับมือนะเนี่ยถามสร้างอะไรจ้ารวมชาติรวมไทยนะครับท่านผู้ชมรวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรได้สสไม่ถึงฝันนะครับท่านผู้ชมตัวมันเองไม่ได้เป็นสสเว้ยเฮ้ยส่งผลให้วันนี้อืมไอ้โบ้มึงเจ็บปวดเลยนะเนี่ยโดยลือสะพัดครับท่านหึงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหม่อมหลวงชโยธิตครับท่านไขออกลาออกจากเก้าอี้สสแล้วหรือไม่อะไรประมาณนี้เติมไปหน่อยเป็นไม้กันหมาเพื่อเปิดทางให้เกชาศักดิ์สมบูรณ์เสียบแทนนะครับท่านผู้ชมโดยเกชาศักดิ์สมบูรณ์นี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับท่านถ้าจำผิดขออภัยด้วยรู้สึกว่าจะเป็นน้องชายของสสกอบกุลหรือเปล่าวะเนี่ยนพอมรวดีอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยที่โดนยิงไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นสสไทยรักไทยเมื่อประมาณปีสี่เก้าอะไรประมาณนี้กลางราชบุรีกันเลยทีเดียวโดยก็ทำให้โบ้นั้นอดได้เป็นสสนะครับท่านผู้ชมถ้าตัวมันยังอยู่นี้ก็ก็จะต้องมาถึงตัวมันก่อนแต่ว่าเขาดึงเชงไว้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมึงจะลาออกตอนนี้ไม่ได้นะเนี่ยเออไอคนก่อนๆนั้นไอคนก่อนนั้นก็คนหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมจำชื่อไม่ได้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะอย่าเพิ่งลาออกอย่าเพิ่งลาออกให้โบ้ออกไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ่ออันดับปาร์ตี้ลิสต์ก็จะขยับมาครับท่านสุดท้ายโบ้ตอนนี้ไร้ที่ไปนะเนี่ยนายใหญ่ก็ตอนนี้ได้ดีกันแล้วและโบ้จะทำอย่างไรต่อไปจ๊ะน่าจะไร้ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีดิวลับไปขายกล้วยปิ้งกับไอ้คางคกหรือเปล่านั้นก็จ้างกับมันไปก่อนครับท่านเฮ้ยก็ต้องโชว์ก่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้โบ้ก็อาจที่จะคาราคาซังได้ เพราะว่าถ้าเกิดยังอยู่นี่ก็จะได้เป็นสสนะเนี่ยหรือแต่ว่าโดนบีบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อ้างว่าเนี่ยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมพรรคที่โบสร้างขึ้นมาเองนี้อ้างว่าตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือรองนายกไม่รู้นะเนี่ยเพื่อให้ตัวมันเองไปทำภารกิจลับที่ไม่สามารถบอกใครได้และสุดท้ายได้ทำอะไรไหมจ๊ะโอ้ยก็มีหลายภาคส่วนออกมาคาดเดาสาเหตุนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประเด็นที่ว่านะเนี่ยอาจจะมีใครบางคนไม่อยากให้โบนี้เป็นนะครับท่านผู้ชมสสอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะไล่ที่ไปหมดที่ยืนนะครับท่านผู้ชมหลังจากดังจนดับรับใช้นายครับท่านสู่ตอนนี้ล้มละลายหมดที่ยืนกันเลยทีเดียวว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองสถานการณ์ไว้ให้อย่างดิบดีและเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้หลังจากออกมาโดนอะไรว่าพวกสุเทพเดินไล่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้วันนี้สลิมก็แห่ดีใจครับท่านหลังจากตู่จตุพรนั้นเนี่ยวิ่งโร่ถามวิ่งโร่ไปไหนวิ่งโร่ไปให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจนางนกเขาเอ้ยไม่ใช่ทนายนกเขาแล้วก็นางจิตรพัฒน์อะไรประมาณนี้พร้อมกับบรรดากปปสอีกหลายคนก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มเผยไตออกมาอีกแล้วครับท่านก็จ้างกันมันไปก่อนนะครับสำหรับเรื่องนี้ส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะน่าจะมีนะครับท่านผู้ชม อ่าหลังจากศาลไอ้สะพัดไปแล้วนั้นเนี่ยหม่อมหลวงชโยธิตพรรคไอโบเสกสกลครับท่านลาออกไปแล้วนั้นไอโบไม่ได้เป็นสสก็ข้ามผ่านไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาอีกแล้วครับท่านถามเรื่องอะไรล่ะจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแพทองธารชินวัตรนั้นเนี่ยโชว์งานซอฟต์พาวเวอร์ทุ่ม ห้าพัน ล้านสิบเอ็ดด้านเว้ยเฮ้ยดึงศิลปินโลก พี อาร์ งานสงกรานต์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นที่น่าติดตามหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ทัวร์เริ่มจะลงบ่อยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วด้านเดียววทัญญาล่ะจ๊ะโอ้ยวันนี้เกือบจะมาอ่านข่าวช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเดียเนี่ยได้มารายการที่ Voice ที วี รถทิปไตยไอ้เราก็ดันไปเปิดดูพอดีแล้วทำไมล่ะจ๊ะอืมเพลินไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมเกือบจะไม่ได้มาเตรียมข่าวกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มีการตั้งคำถามแล้วเนี่ยเฮ้ยเดียถามทำไมเนี่ยคุณมั่นใจเหรอว่าจะได้เป็นอะไรวะเนี่ยอะไรวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นเนี่ยสะดุดสลวนหมดแล้วเว้ยเฮ้ยเนี่ยแล้วก็มีการถามชวนหลีกภัยเนี่ยมีการไอ้นั้นหรือไม่ support หรือเปล่าเดียก็ยังไม่บอกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการถามเพิ่มเติมท่านเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่ได้เป็นล่ะจ๊ะโอ้ยมันจะเสียรังวัดหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่ได้ฟังมากครับท่านแล้วถามมึงเข้าไปดูเพื่ออะไรเออเข้าไปดูเก็บข้อมูลนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ติดตามครับท่านโดยบนทางเลือกใหม่บทบาทของวัฒนยาบุญนาคอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดเดียเข้ามานี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีสื่อบางช่องนั้นเข้ามาด้วยหรือไม่โดยเดียนี่มันก็มีแสงนะครับท่านผู้ชมถามมีแสงแล้วยังไงเอ้ยก็เพราะว่ามีฉายอยู่ข้างกายนะครับท่านฉายอะไรฉายบุญนาคนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้จะเป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ยหลังลือสะพัดครับท่านธาริตเพ็งดิตแล้วเนี่ยร้องศาลไว้เฮ้ยขอรื้อได้ไหมคดีสุเทพและพวกหัวประมูลลงพักอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แจ้งมาจากแนวหน้านะครับท่านผู้ชมส่วนแนวหลังยังไม่มีครับท่านไม่รู้ว่าไปกับจตุพรด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไอแนวหลังแนวหน้าอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ใช่สื่อนะครับท่านเดินทางไปให้กำลังใจเพื่อนซีครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ออกมาจัดรายการไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดจตุพรเนี่ยมันเคยทายว่า อะไรวะเนี่ยประยุทธ์อาจจะกลับมาเป็นนายกนี้ตอนนี้จตุพรมึงอาจจะแห้วแดกแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดทายแล้วถ้าเกิดไม่ทายล่ะจ๊ะไม่ทายก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามโดยอ่าหลังจากประยุทธ์ได้ดีแล้วเนี่ยจตุพรชี้ว่าเฮ้ยประยุทธ์ไปได้ดีแล้วยากจะ return เป็นนายกฟันธงเศรษฐาอยู่ไม่ถึงปีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาฟันธงทุกวี่วันนะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับไอ้เวรนี้ครับท่านจังกับแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าติดตามอะไรอีกแล้ววันนี้สรุปสลวนต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เอโบเสกสกลนั้นก็หมดที่พึ่งอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมและที่สำคัญตอนนี้นายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพุทธอิสระเนี่ยมันก็เตรียมจะเอาหลักฐานใหม่มาเพิ่มเว้ยเฮ้ยฐานหลักฐานอะไรจ้าหลักฐานที่พรรคก้าวไกลมีการไปคุยอะไรประมาณนี้นะเนี่ยโดยบอกว่าเนี่ยมันยังเปิดแชทลับไม่หมดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันพลาดตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ประชาชนหลายภาคส่วนตั้งคำถามมาทำไมมีคนตั้งเยอะเฮ้ยดันไปคุยกับไอ้พุทธอิสระอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็น่าจะโดนย้อนสอนเข้ากับตัวแล้วหรือเปล่านะก็ต้องติดตามครับท่านโดยอันนี้นะเนี่ยมันก็ได้ออกมาโวยเว้ยเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติทำอะไรไม่ถูกใจมันหรือว่ามีทัวร์มาลงนี้มันก็จะเอาหลักฐานไปเปิดนะครับท่านผู้ชมเพิ่มเติมที่ศาลรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้หลังจากที่ไม่กี่วันนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะมีความคืบหน้าเรื่องการพิจารณาคดีอะไรวะเนี่ยเออของพรรคก้าวไกลนะครับท่านว่าหาเสียงหนึ่งหนึ่งสองนั้นผิดอะไรวะกฎหมายหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทั้งปูอัดแล้วก็แจ้ปาจีนเนี่ยก็ไปได้ดีนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็แห่งงกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยว่ารับสองตัวแบบนี้เนี่ยเข้าพรรคได้อย่างไรคนหนึ่งก็ไปเข้าพรรคชาติไทยพัฒนากล้านะครับท่านผู้ชมชาติพัฒนากล้าของนายอะไรวะเออสุวัสดิ์ลิปตาพันลบแล้วก็จติกาวันนี้ก็ลาออกวันนั้นและอีกคนหนึ่งก็ไปอยู่พรรคอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายปูอัดอะไรประมาณนี้พร้อมกับวัวลั่นเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยจะไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าคนใดคนหนึ่งแล้วนะเนี่ยซึ่งมันช่างผิดสังเกตเหลือเกินถามทำไมล่ะจ๊ะตอนเข้ามาเป็นสสนี้โอ้ยก็ได้มีการหาเสียงนะครับท่านผู้ชมจะแก้อะไรประมาณนี้สุดท้ายก็เออกูก็งงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้สงครามยังไม่จบครับท่านหรือจะจบแล้วก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเรื่องวุ่นๆของคนบางบอนครับท่านไอ้รักชนกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยไม่พ้นยุงลายเว้ยเฮ้ยจนต้องเรียกวันอยู่บำรุงจัดการให้อะไรประมาณนี้โอ้โหอันนี้ก็เป็นที่ตีข่าวอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยจากสื่อบางช่องอะไรประมาณนี้เรื่องอะไรจ๊ะเรื่องการฉีดยุงนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นตัวละครสมอ้างหรือเปล่าหลังจากเรียกไอ้รักชนกมาเนี่ยถามเนี่ยอะไรกับฉันเนี่ยช่วยมาฉีดยุงหน่อยได้ไหมยุงลายมันเยอะอะไรประมาณนี้โอ้ยก็มีการประโคมข่าวกันระทึกคึกโครมนะครับท่านผู้ชมวันอยู่บำรุงก็ออกมาโอดโอหรือไม่นะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยฉันอุตส่าห์อุตส่าห์ทำพื้นที่มาตั้งนานแต่ว่าไม่ได้เลือกเป็นสสเนี่ยก็ยังต้องไปฉีดยุงอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติมีหรือไม่มีนะก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นหน้าที่อยู่แล้วหรือไม่วะเนี่ยถ้าเกิดจะมาลงทางนี้นะครับท่านผู้ชมบ้างนึงก็ทัวร์ลงสุดไอ้ไม่ใช่บ้างนึงก็ทัวร์ลงวันอยู่บำรุงนะครับท่านผู้ชมหิวแสงหรือไม่บ้างก็ทัวร์ลงไอ้รักชนกกูก็งงไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีด้านไอ้รักชนกนี่ก็จะมีคิวขึ้นศาลถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้ประมาณกลางเดือน ธันวาคมนะครับท่านผู้ชมแต่น่าจะรอดถามน่าจะรอดเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าศาลไอ้เพราะว่าตอนนั้นเปิดสภาพอดีนะครับท่านผู้ชมน่าจะอ้างเหตุผลได้ว่าต้องมีการประชุมสภาอะไรประมาณนี้ปมที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่รู้อีแหลงพือดีวันนี้สลุดสลวนต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมแต่อยากสนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop ก็มาได้จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม